บทที่ห้าสิบหก ต่อให้ข้าแต่งงานไปไกลถึงหลิงหนานแล้วเป็นอย่างไร ผานี้เรื่องที่นางแพทย์สยานั่นเคยทำในอดีตคงแพร่กระจายไปทั่วเมืองเอี้ยนจริงแล้วยังมีใครไม่รู้ ป่อแย่องได้ยินเช่นนี้ก็ยกเท้าขึ้นเตะนางอย่างแรงจนนางล้มลงข้างโต๊ะ ต้องโทษที่ข้าปกติรักเจ้ามากเกินไปจนทำให้เจ้ากลายเป็นผู้หญิงแบบนี้ไปได้ เขาหลับตาลงด้วยความสิ้นหวังหนวดสีขาวปนดำสั่นละลิก เพียงพริบตาเดียวก็ใกล้จะถึงวันงานพิธีปักปิ่นของเพ่ยเหิงเสี่ยวซิงฮัวเตรียมงานเกือบเรียบร้อยแล้วในตอนนั้นเองนางก็ได้ข่าวว่าฮ่องเต้ทรงมีพระราชโองการพระราชทานสมรสให้ท่านหญิงหนิงเซียนกับตระกูลเซี่ยวโหกับหลิงหนานเสี่ยวซิงฮัวก็ได้แต่ทอดถอนใจนางได้ยินข่าวนี้จากเสี่ยวจันถิงมานานแล้วตอนที่ได้ยินยังรู้สึกสะใจที่สุดที่ท่านหญิงหนิงเซียนมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต ถูกกรรมตามสนองทั้งยังดีใจที่เสี่ยวจันถิงยอมช่วยออกหน้าให้เมื่อก่อนเสี่ยวจันถิงเคยพูดว่าท่านหญิงหนิงเซียนมีชาติกำเนิดสูงส่งป่อแย่อ่องบิดาของนางก็มีนิสัยอ่อนโยนตรงไปตรงมาจิตใจกว้างขวางไม่มีชนชั้นต่ำช้าท่านหญิงหนิงเซียนได้รับการอบรมสั่งสอนจากป่อแย่อ๋องไม่มีทางมีนิสัยไม่ดีและเอาแต่ใจตนเองเหมือนองค์หญิงเปาอีแน่ตอนนั้นนางรู้สึกไม่พอใจมากครั้งนี้ท่านหญิงหนิงเซียนเป็นฝ่ายหาเรื่องวางแผนให้ร้ายนางทำให้เสี่ยวจันถิงเห็นถึงจิตใจที่โหดเหี้ยมของนางเขาก็เลยตอบโต้กลับด้วยการบอกให้ป่อแย่อ๋องจัดการให้ท่านหญิงหนิงเซียนแต่งงานออกไปเสียไกลๆ หลิงหนานเป็นสถานที่ที่แบบไหนต่อให้เสี่ยวซิงหัวไม่เคยไปก็เคยได้ยินมาก่อนมันอยู่ไกลมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ลี้ต้องนั่งรถม้าถึง สองสาม เดือนกว่าจะไปถึง แต่งไปยังสถานที่แบบนั้นเรียกได้ว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเกิดอีกเสี่ยวซิงหัวคิดไปคิดมาสุดท้ายก็ถอนใจออกมาอีกครั้งหลังจากความรู้สึกสะใจที่ได้แก้แค้นผ่านพ้นไปนางก็ได้แต่ส่ายหน้าพลางพึมพำว่า เป็นถึงราชนิกูลสูงศักดิ์ทำไมถึงได้มาชอบตาแก่ที่ใกล้จะได้เป็นปู่อย่างเทียนต้านได้นะสุดท้ายก็มาหาเรื่องข้าจนตนเองต้องแต่งงานไปยังแดนไกลเยี่ยงนี้กำลังพึมพำอยู่ป่อฮูหยินก็เดินเข้ามาหลายวันมานี้ป่อฮูหยินรับคำสั่งจากแม่สามีให้มาช่วยเหลือเซียวซิงฮวา เรียกได้ว่าถูกยืมตัวมาอย่างเป็นทางการสำนางเองก็อยากช่วยเหลือเซียวซิงฮวาจากใจจริงเพราะอยากชดเชยความรู้สึกผิดในใจดังนั้นนางจึงลงแรงเต็มที่บางครั้งก็รั้งอยู่ที่จวนเจิ้นโกโหจนมืดค่ำหรือหากดึกมากเกินไปก็อยู่ค้างคืนเสียเลยเซียวซิงฮวาชื่นชอบนิสัยของป๋อฮูหยินมากดังนั้นจึงกำชับซิ่วเหมยสะใภ้รองให้ตั้งใจเรียนรู้จากป๋อฮูหยินให้ดีทั้งยังสั่งพ่อบ้านใหญ่ให้คอยดูแลเหล่าบ่าวรับใช้ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของป๋อฮูหยิน นอกจากนี้นางยังเอาของดีๆที่เก็บเอาไว้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ หรืออาหารการกิน ก็เลือกให้ป๋อฮูหยินอย่างดีที่สุด ไม่ว่าเมื่อก่อนในวังจะพระราชทานอะไรมาให้ หากนางมีป๋อฮูหยินก็ต้องมีด้วย ความจริงใจของเซียวซึงฮวา ป๋อฮูหยินย่อมเห็นอยู่กับตา ความรู้สึกซาบซึ้งใจทำให้นางยิ่งตั้งใจจัดงานให้เพ่ยเหิงอย่างสุดความสามารถ เมื่อเป็นเช่นนี้ เซียวซึงฮวาก็ยิ่งประทับใจ ทั้งสองจึงยิ่งสนิทสนมกันราวกับพี่น้องแท้ๆ ยามนี้ป๋อฮูหยินเดินเข้ามาได้ยินเซียวซึงฮวาพึมพำอยู่คนเดียว ก็อดยิ้มไม่ได้ ดูท่านสิบ่นอะไรแต่เช้าตรู่ ได้ยินเรื่องของท่านหญิงหนิงเซียน ก็เลยทอดถอนใจเท่านั้น เซียวซึงฮวาเงยหน้าขึ้น แล้วรีบเชิญอีกฝ่ายเข้ามา ท่านหญิงหนิงเซียนอย่างนั้นหรือ ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน เรื่องนี้ช่างน่าขันนัก คิดขึ้นมาก็อดสมน้ำหน้าไม่ได้ นิสัยของป๋อฮูหยินกับเซียวซึงฮวาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนที่เกิดเรื่องเซียวซึงฮวาเกลียดท่านหญิงหนิงเซียนมาก แต่บัดนี้เรื่องทั้งหมดผ่านไปแล้ว แถมเซียวจันถิงยังเป็นคนแก้แค้นให้นางด้วยตนเอง นางจึงไม่เครียดแค้นอะไรอีก ซ้ำยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กสาว ต้องรับผลกรรมเช่นนี้ ย่อมรุนแรงเกินไปหน่อย ตอนที่พบท่านหญิงหนิงเซียนครั้งแรก นางยังกังวลอยู่บ้าง เพราะตอนนั้นนางกลัวเสี่ยวจันถิงจะถูกใครแย่งไป จึงพยายามปกป้องเขาเหมือนแม่ไก่ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่ง นางกับเสี่ยวจันถิง ก็ค่อยๆคลี่คลายปม นางเริ่มเข้าใจหัวใจของบุรุษผู้นี้ พอเข้าใจแล้วชีวิตของนางก็สุขสบายขึ้น สภาพจิตใจก็กลับไปร่าเริงเหมือนเดิม แต่ป๋อฮูหยินกลับยังไม่สามารถลืมเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ตอนแรกนางคิดจะทำให้เซียวซึงหัวอับอายจริง แต่พอจะเอ่ยปากพูด ก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้องนัก ดังนั้นจึงล้มเลิกความคิดไป แต่ใครจะรู้ว่าท่านหญิงหนิงเซียน กลับงัดเรื่องในอดีตขึ้นมาบีบบังคับ ให้นางพูดต่อหน้าทุกคน พอคิดขึ้นมาคำพูดเหล่านี้ ก็ช่างทำให้นางอับอายขายหน้ายิ่งนัก ไม่ต้องสนใจให้นางแต่งงานไปไกล ถึงหลิงหนานนั่นแหละดีแล้ว คนในเมืองเอี้ยนจึงเป็นคนสัตย์ซื่อ ไม่อาจยอมรับคนที่มีจิตใจสกปรก ถึงตอนนั้นหากนางแต่งเข้าตระกูลไหน ตระกูลนั้นย่อมต้องไม่อยู่สงบสุขแน่ เสี่ยวซึงฮวายิ้มแต่ไม่พูดอะไร เพราะตอนนี้ท่านหญิงหนิงเซียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางอีกแล้ว ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ เพยเหิงก็เดินเข้ามา หลายวันมานี้ เพยเหิงดูมีสง่าราศีมากขึ้น ข้ายิ่งดูก็ยิ่งชอบ ป๋อฮูหยินอดชื่นชมไม่ได้ นางไม่ได้พูดเกินจริง นับตั้งแต่เกิดเรื่อง เพยเหิงก็เก็บตัวคัดตำราอยู่ที่บ้าน นิสัยของนางจึงหนักแน่นมั่นคงมากขึ้น บางครั้งนางก็มาเรียนรู้การปกครองบ้านจากป๋อฮูหยินกับพี่สะใภ้รอง ท่าทางกิริยา วางตัวจึงดูดีมีสง่าราศี สมเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ดูดีกว่าตอนที่เพิ่งมาถึงเมืองเอี้ยนจริงมาก แต่ข้าก็กลุ้มใจนัก เสี่ยวซิงฮวาถอนใจ บุตรชายสองคนยังพอว่ายกให้เสี่ยวจันถิงไปอบรมสั่งสอนก็หมดเรื่องสะใภ้ทั้งสองค่อยๆสอนไปก็ไม่เป็นปัญหา ถึงอย่างไรก็เป็นคนในครอบครัว ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน มีเพียงบุตรสาวเท่านั้น ที่นางคงจะถูกผู้อื่นดูแคลนเอาได้ กลุ้มใจเรื่องอะไรกัน หากข้ามีบุตรสาวที่งดงามปานบุปผาแรกแย้มเช่นนี้ ให้ข้ากลุ้มใจทุกวัน ข้าก็เต็มใจ ป๋อฮูหยินเองก็มีบุตรสาว เพียงแต่แต่งงานออกไปแล้ว ซ้ำยังไม่สนิทสนมกับนางมากนัก หลายวันมานี้ได้อยู่ร่วมกัน นางก็รู้สึกว่าเพ่ยเหิง มีนิสัยอ่อนโยน ใส่ใจผู้อื่น ทั้งยังมีรูปโฉมงดงามมาก นางยิ่งมองก็ยิ่งชอบ เพียงแค้นใจที่บุตรชายทั้งสองล้วนแต่งงานไปหมดแล้ว ไม่เช่นนั้น นางต้องหาวิธี เอาเพ่ยเหิงมาเป็นสะใภ้ให้ได้แน่ ดูท่านพูดเข้า ไม่สู้ท่านรับเพ่ยเหิง เป็นบุตรสาวบุญธรรมเถิด ต่อไป นางจะได้กตัญญูต่อท่านอย่างไรเล่า เอาจริงหรือ แววยินดีปรากฏขึ้นบนใบหน้าของป๋อฮูหยิน นางย่อมเต็มใจมาก ไม่พูดถึงเรื่องที่แม่สามีให้นางมาช่วย เสี่ยวซิงหัวจัดพิธีปักปิ่นให้เพยเหิงเพราะอยากเอาใจเจิ้นกัวโห ตัวนางเองก็ชอบเพยเหิงจากใจจริง ข้าพูดจริงๆนะ ท่านมีชาติกำเนิดที่ดี มีความรู้ กิริยามารยาทก็เพียบพร้อม หากมีท่านเป็นมารดาบุญธรรม ต่อไปเพยเหิงจะได้เรียนรู้จากท่าน เช่นนี้ข้าก็คงวางใจได้แล้ว แถมจะว่าไป ครั้งนี้ป๋อฮูหยินมาช่วยพิธีปักปิ่น หากคนนอกรู้เข้า ก็คงรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลก แต่หากนางรับเพ่ยเหิงเป็นบุตรบุญธรรม เรื่องทั้งหมดก็จะสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที ถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาจริงแล้วนะ ป๋อฮูหยินดีใจมาก โดยเหตุนี้เซียวซึงฮวาจึงไปปรึกษากับเสี่ยวจันถิง เสี่ยวจันถิงย่อมเห็นด้วย ข้างไทยก่อโกงมีนิสัยซื่อตรง แม้ตอนนี้จะไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อก่อน แต่พูดถึงอำนาจบารมี ก็มีขุนนางในราชสำนัก เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเทียบได้ พูดตรงๆก็คือ เขากับข้างไทยก่อกง คนหนึ่งเป็นขุนนางเก่า ส่วนอีกคนเพิ่งก้าวขึ้นมาผู้มีอำนาจในราชสำนัก ต่างฝ่ายต่างสนใจซึ่งกันและกัน เพียงแต่ไม่เคยคบหากันลึกซึ้งเท่านั้น บัดนี้สตรีในบ้านกลับมาเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธ์ พวกเขาย่อมสนับสนุนเต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้นป๋อฮูหยินยังมีชาติกำเนิดที่ดีมาก หากบุตรสาวมีมารดาบุญธรรมเช่นนี้ ย่อมเป็นประโยชน์ต่อนางในอนาคต ในเมื่อเสี่ยวจันถิงเห็นชอบด้วย เรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป วันนี้ทั้งสองครอบครัวจึงจัดงานเลี้ยงขึ้น ให้เพยเหิงคำนับป๋อฮูหยิน เป็นมารดาบุญธรรมอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเวลากระชั้นชิด เพยเหิงจึงมีเวลาพอแค่ตัดเย็บชุดผ้าตวน ปักลายเมฆามงคล ด้วยไหมทองคำชุดหนึ่ง กับทำขนมมงคลครบชุด ให้ป๋อฮูหยินเท่านั้น ส่วนสิ่งของอื่นๆ อย่างรองเท้า สามารถค่อยๆทำเพิ่มขึ้นได้ในภายหลัง ป๋อฮูหยินเองก็เตรียมชามกับตะเกียบทองคำชุดหนึ่งกำไลหยกวงหนึ่งให้เพ่ยเหิงชามกับตะเกียบทองคำมีความหมายว่านับตั้งแต่นี้ไปบุตรสาวบุญธรรมจะได้สืบทอดวาสนาของมารดาบุญธรรมส่วนกำไลหยกนั้นเป็นของขวัญที่เพิ่มขึ้นมาแค่มองแป๊บเดียวก็รู้ว่ามีค่าไม่น้อยเพ่ยเหิงรับของขวัญเอาไว้ก่อนจะโขกศีรษะให้ป๋อฮูหยินสามครั้งแล้วเรียกแม่บุญธรรมพิธีเป็นอันเสร็จสิ้นทั้งสองฝ่ายเป็นญาติกันแล้วป๋อฮูหยินก็ยิ่งตั้งใจจัดพิธีปักปิ่นให้เพ่ยเหิงมากขึ้นพริบตาเดียว ถึงวันที่สิบหกเดือนแปดวันที่เพ่ยเหิงต้องรับพิธีปักปิ่นจวนเจิ้นโกโหก็เต็มไปด้วยความคลึกครื้นแขกที่ได้รับเทียบเชิญมาต่างทยอยกันมาไม่ขาดสายวันนี้เมิ่งเฉียวเอ๋อขอลาหยุดเพื่อมาขอร่วมพิธีปักปิ่นของน้องสามีไม่ได้พบหน้ากันมาหลายวันนางผอมกว่าเมื่อก่อนแต่ดูจากสง่าราศีแล้วยามนี้ไม่เหมือนบุตรสาวคนชำแหละเนื้อหมูคนเดิมอีกต่อไปแต่กลับดูสง่าผ่าเผยกว่าเมื่อก่อนมากเซียวซิงหัวซึ่งแต่งกายงดงามเรียบร้อยพาลูกสะใภ้ทั้งสองออกมาต้อนรับแขกสตรีทั้งหลายโดยมีป๋อฮูหยินอยู่เป็นเพื่อนวันนี้นางให้มามาช่วยแต่งตัวให้เป็นอย่างดีทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับต่างก็เลือกอย่างปาณีตทำให้นางงดงามสะดุดตาแต่ไม่ดูรกรุงรังซ้ำยังงามสง่าไม่เป็นที่ดูแคลนของผู้อื่นในใจนางตระหนักดีว่าพิธีปักปิ่นครั้งนี้ไม่เพียงแต่จัดขึ้นเพื่อเพ่ยเหิงแต่ยังจัดขึ้นเพื่อแสดงให้ผู้อื่นรู้ว่าฮูหยินเจิ้นโกโหเช่นนางไม่ได้ทำเรื่องน่าอับอายข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วนั้นนางไม่หวั่นเกรงสักนิดฐานะของเสี่ยวจันถิงในราชสำนักยามนี้สูงส่งมากเมื่อทุกคนรู้ว่าเขาได้ลูกและภรรยากลับคืนมาและรู้ว่าบุตรสาวคนเล็กของเขาเพิ่งอายุครบสิบห้ากำลังจะจัดพิธีปักปิ่นผู้คนในเมืองเอี้ยนจริงย่อมพากันมาร่วมงานไม่น้อยตั้งแต่เหล่าเชื้อพระวงศ์ลงมาถึงขุนนางชั้นสูงปกติคนเหล่านี้ก็อยากจะประจบเอาใจเสี่ยวจันถิงเมื่อมีโอกาสเช่นนี้พวกเขาจะพลาดได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นทุกคนต่างก็รู้ว่าการแต่งงานระหว่างบุตรสาวคนเล็กของเสี่ยวจันถิงกับหานหยางอ๋องเป็นไปไม่ได้แล้วดังนั้นจึงมีผู้คนไม่น้อยที่มีแผนการอยู่ในใจเด็กสาวคนนั้นมีรูปโฉมงดงามซ้ำยังมีบิดาที่ทรงอำนาจเยี่ยงนี้ ต่อให้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางหมู่ชาวบ้านท้านตลาดแล้วจะเป็นอย่างไรนางคงเป็นเป้าหมายที่หลายๆคนต้องการแย่งชิงอยู่โดยเหตุนี้แขกที่มาร่วมงานเลี้ยงของจวนเจิ้นโกโหในวันนี้จึงเรียกได้ว่ามาพร้อมกับจุดประสงค์แอบแฝงทุกคนต่างก็นำของล้ำค่ามามอบให้เพราะหวังผลประโยชน์ในภายภาคหน้าหากเป็นเมื่อก่อนเสี่ยวจันถิงย่อมไม่สนใจเรื่องพวกนี้แต่นั่นเป็นความคิดของชายโสดซึ่งอยู่เพียงลำพังคนเดียวบัดนี้เขามีลูกมีภรรยาย่อมรู้สึกว่าควรปรับตัวให้เปิดกว้างมากขึ้นรู้จักคบหากับผู้อื่นเช่นนี้แล้วจึงจะสามารถหาสามีดีๆให้บุตรสาวได้ไม่ว่าอย่างไรก็จะฝากความหวังทั้งหมดไว้กับคุณชายหกตระกูลหัวที่อำเภอไปหวานชื่ออะไรนั่นไม่ได้เด็ดขาดด้วยเหตุนี้วันนี้จวนเจิ้นโกโห จึงคลึกครื้นมากเป็นพิเศษ แขกบุรุษที่อยู่ด้านนอกมีเสี่ยวจันถิงกับบุตรชายทั้งสองคอยต้อนรับ นอกจากนี้ยังมีเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายอีกสองคนของเสี่ยวจันถิง อย่างเจิ้นหยางโหและผิงสีโหมาคอยช่วยเหลือ ฝ่ายเสี่ยวซึงฮวาซึ่งมีป๋อฮูหยินคอยช่วยเหลือก็นำสะใภ้ทั้งสองออกมาต้อนรับแขกสตรีผู้มาร่วมงานมีจำนวนไม่น้อยทั้งฮูหยินลู่หลิงโหล ฮูหยินอันนานโหและคนที่เคยไปมาหาสู่กันในเมืองเอี้ยนจิงล้วนมาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าเหล่าสตรีในจวนของเจิ้นหยางโหกับผิงซีโหก็ทยอยมาร่วมงานนอกจากนี้ฮูหยินเหล่านี้แม้กระทั่งฮองเฮาและไทเฮาก็ยังมีพระราชสาวนีให้พระราชทานสิ่งของมาให้เพ่ยเหิงด้วยพอได้เห็นว่าบุตรีของเจิ้นก่อโหมีรูปโฉมงดงามรูปร่างบอบบางแต่กลับมีบุคลิกหนักแน่นเปิดเผยไม่เหมือนหญิงชาวบ้านนอกสักนิด ทุกคนก็อดประหลาดใจไม่ได้ใจคิดว่าตอนที่ได้พบกับนางในงานเลี้ยงเฉลิมพระชนมพรรษาของไทเฮาครั้งก่อนนางยังมีกลิ่นอายของเด็กสาวชาวบ้านอยู่บ้างแต่ยามนี้กลับไม่เหมือนเดิมเสียแล้วเสี่ยวซิงฮวาอยู่พูดคุยเป็นเพื่อนฮูหยินทั้งหลายส่วนเด็กสาวในวัยเดียวกันกับเพ่ยเหิงหลังจากพิธีปักปิ่นของเพ่ยเหิงจบสิ้นลงนางก็ให้เพ่ยเหิงพาเด็กสาวคนอื่นๆไปชมดอกไม้ที่สวนด้านหลังฉางลุยเซียนจูกับหวังหลงเซียงซึ่งรู้จักกับเพ่ยเหิงเมื่อครั้งก่อนเมื่อเห็นเพ่ยเหิงต่างก็เข้ามาทักทายเพ่ยเหิงอย่างสนิทสนมฉันยังมอบของขวัญให้ของที่มอบให้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆจำพวกแหวนหยกเครื่องประดับชิ้นเล็กๆที่ทำขึ้นเองเพ่ยเหิงพาพวกนางไปเที่ยวเล่นที่แปลงผักด้านหลังแล้วอวดผลแตงให้พวกนางดูสาวน้อยทั้งหลายต่างก็ประหลาดใจมากเพราะพวกนางเคยเห็นเถาองุ่นกับต้นทับทิมแต่ไม่เคยเห็นเถาวัลย์ที่งอกงามอยู่บนพื้นเช่นนี้มาก่อนหวังหลงเสียงย่อกายลงเห็นใต้ใบไม้สีเขียวนั้นมีผลแตงสีเขียวอยู่ผลหนึ่งมันถูกฝังอยู่ในดินครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งโผล่พ้นดินมาแล้วแถมบนผิวก็ยังมีขนอ่อนๆอีกด้วย นางร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจ เอ๊ะนี่อะไรหรือฉางลุยเซียนจู่ได้ยินนางร้องถามจึงวิ่งเข้าไปใกล้ก่อนจะยกกระโปรงขึ้นแล้วก้มหน้าลงบ้าง หรือจะเป็นแตงโมสาวน้อยทั้งหลายขยับเข้ามาดูแล้วก็เริ่มวิเคราะห์กันอย่างกระตือรือร้นเพ่ยเหิงเดินเข้ามาดูบ้างเพียงมองแวบเดียวนางก็ยิ้มออกมาพวกนางแย่งกันดูราวกับมันเป็นอัญมณีล้ำค่าหากใครไม่รู้ก็คงคิดว่าพวกนางกำลังมุงดูสมบัติล้ำค่าอยู่เป็นแน่ อันนี้หรืออันนี้ก็คือแตงไทยตอนนี้ยังดิบอยู่รอให้สุกเมื่อไรมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองครึ่งหนึ่งสีเขียวครึ่งหนึ่ง หาที่แท้มันก็เป็นแตงไทยอย่างนั้นหรือ เช้านี้ก่อนออกมาข้ายังกินแตงไทยแช่เย็นไปชิ้นหนึ่งไม่คิดเลยว่าตอนที่ยังไม่สุกจะมีหน้าตาแบบนี้ พวกนางเคยกินแต่แตงไทยที่สาวใช้ล้างและหั่นมาให้เป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงไม่รู้ว่าผลอ่อนของแตงไทยมีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้ เวลาเพ่ยเหิงมองเด็กสาวตระกูลใหญ่เหล่านี้ในใจรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างพอรู้สึกว่าพวกนางเติบโตขึ้นมาท่ามกลางกองเงินกองทองไม่เหมือนกับตนเองแต่ยามนี้เห็นพวกนางไม่รู้จักแม้กระทั่งแตงไทยที่กินบ่อยๆว่ามีรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็อดทอดถอนใจไม่ได้หนึ่งเพราะเห็นว่าท่าทางอยากรู้อยากเห็นของพวกนางดูน่ารักมากสองเพิ่งค้นพบว่าตนเองกับพวกนางไม่มีอะไรแตกต่างกันนางถือกำเนิดในหมู่บ้านชาวร้านตลาดเรื่องที่ได้รู้ได้พบเห็นพวกนางไม่มีวันเข้าใจได้ตลอดชีวิตส่วนพวกนางเกิดมาท่ามกลางกองเงินกองทองสิ่งที่พวกนางได้พบวันหนึ่งนางก็จะค่อยๆได้เรียนรู้พอคิดเช่นนี้ในที่สุดปมในใจของนางก็สลายไปเพยเหิงยิ้มพาพวกนางเดินชมไปรอบๆพลางบรรยายให้ฟังว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไร แตงผลนี้โดนแดดมากอีกหน่อยจะมีรสหวานมากกว่าส่วนผลนี้งอกติดกับก้านจะไม่หวานเหมือนกับผลนั้น คำบรรยายของนางทำให้สาวน้อยทั้งหลายรวมทั้งฉางรุ่ยเซียนจูรู้สึกเลื่อมใสมากสาวน้อยทั้งหลายกำลังสนุกสนานกันเต็มที่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาตอนแรกพวกนางยังคิดว่าเป็นพ่อบ้านนำฮูหยินหรือคุณหนูบ้านไหนมาแต่พอเงยหน้าขึ้นกลับพบว่าเป็นท่านหญิงหนิงเซียนเมื่อเห็นท่านหญิงหนิงเซียนทุกคนก็เริ่มอึดอัดแม้จะเป็นเด็กสาวแต่มีบิดามารดาบ้านไหนบ้างที่ไม่รู้ข่าวคราวข้างนอกบ้างทุกคนจึงพอรู้ว่าข่าวลือที่แพร่สะพัดอยู่ในตอนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับฮูหยินเจิ้นกอโหแล้วข่าวลือเหล่านี้แพร่กระจายออกไปได้อย่างไรทุกคนต่างไม่ลืมว่าวันนั้นที่เจอของอันนานโหป๋อฮูหยินพูดเรื่องสกปรกบางอย่างที่เกิดขึ้นที่อำเภอเผิงหยางตอนนี้ป๋อฮูหยินเป็นมิตรกับฮูหยินเจิ้นกอโหแถมยังรับเพ่ยเหิงเป็นบุตรสาวบุญธรรมแม้แต่คนตาบอดก็ยังมองออกว่าพวกนางสนิทสนมกันมากเห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้จะมีต้นเหตุมาจากป๋อฮูหยินแต่ป๋อฮูหยินก็ไม่ได้เป็นคนทำให้เรื่องใหญ่โตแล้วคนคนนั้นเป็นใครมองท่านหญิงหนิงเซียนก็รู้แล้วได้ยินว่าการแต่งงานของนางถูกกำหนดเอาไว้แล้วอีกฝ่ายเป็นตระกูลเซี่ยโหแห่งหลิงหนานสาวน้อยทั้งหลายล้วนอยู่ในวัยที่กำลังหาคู่หรือใกล้ต้องหาคู่ทั้งสิ้นนับนิ้วดูก็รู้ว่านับขึ้นไปสามรุ่นต่อให้อยู่ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยภัยสงครามก็ไม่เคยได้ยินว่ามีท่านหญิงคนไหนแต่งไปไกลถึงหลิงหนานเห็นได้ชัดว่าต้องมีสาเหตุแน่สาเหตุนั้นคืออะไรทุกคนต่างก็รู้แก่ใจดีโดยเหตุนี้พอท่านหญิงหญิงเซียนเดินมาทุกคนก็เงียบไปทันทีแต่ท่านหญิงหญิงเซียนกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางยิ้มพลางเอ่ยถามว่า กำลังทำอะไรกันอยู่หรือ สำหรับเพ่ยเหิงท่านหญิงหนิงเซียนก็คือศัตรูคู่แค้นหากไม่มีคนอื่นอยู่นางคงตบหน้าอีกฝ่ายไปแล้วแต่เมื่อมีคนอื่นอยู่นางก็จะรู้จักแสแสร้ง เพ่ยเหิงยิ้มพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเปิดเผย กำลังดูผลแตงกันอยู่ท่านหญิงมาเมื่อไรหรือศาลาด้านนั้นมีชาผลไม้อยู่จะลองชิมดูหรือไม่ ดีสิท่านหญิงหนิงเซียนเองก็ยิ้มพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนไม่ต่างกันสาวน้อยทั้งหลายยังคงล้อมวงดูผลแตงอยู่ข้างๆบางคนก็เริ่มค้นหาผลที่สุกตามที่เพ่ยเหิงบอกเพื่อจะได้นำมามาแบ่งกันกินสำหรับพวกนางแล้วเรื่องแบบนี้ช่างแปลกใหม่นักเพ่ยเหิงเดินไปที่ศาลาเป็นเพื่อนท่านหญิงหนิงเซียนสายลมเดือนแปดที่โชยผ่านมาเบาๆทำให้ความรู้สึกเย็นสบายหลังจากปลีกตัวมาจากสาวน้อยกลุ่มนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของท่านหญิงหนิงเซียนก็เลือนหายไป ดูเข้าท่าไม่เบาเลยนี่ ใครไม่รู้คงคิดว่าเป็นคุณหนูจากตระกูลใหญ่จริงๆ ท่านหญิงหนิงเซียนกวาดตามองร่างของเพ่ยเหิงตั้งแต่หัวจรดเท้าพลางหัวเราะเบาๆ เพ่ยเหิงเห็นแววดูแคลนในดวงตาของอีกฝ่ายอย่างชัดเจนเด็กสาวหัวเราะเบาๆเหมือนไม่ใส่ใจแววตาของอีกฝ่ายสักนิดจากนั้นก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนเดิม ยินดีกับท่านหญิงด้วยข้าได้ยินข่าวดีของท่านหญิงแล้วแต่ว่าไปหลิงหนานก็เป็นสถานที่ที่ดีครั้งก่อนเคยได้ยินไทเฮาตรัสว่าในวังมีผลไม้แปลกๆหลายชนิดล้วนเป็นผลไม้ที่ทางหลิงหนานให้ม้าเร็วส่งมาให้คนธรรมดาทั่วไปไม่มีโอกาสกินเสียด้วยซ้ำหากท่านหญิงไปอยู่ที่นั่นจะกินลิ้นจี่วันละสามร้อยลูกก็คงไม่เป็นปัญหา หลายวันก่อนเพิ่งได้ยินบทกลอนมาประโยคหนึ่งแม้หลิงหนานในสมัยโบราณกับหลิงหนานในปัจจุบันจะไม่ใช่สถานที่เดียวกันแต่นางก็นำมาใช้ได้อย่างไม่ติดขัดน้ำเสียงของนางอ่อนโยนมากแต่ท่านหญิงหนิงเซียนฟังแล้วกลับรู้สึกบาดหูอย่างบอกไม่ถูกเดิมวันนี้นางก็อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วได้ยินเพ่ยเหิงพูดจาเช่นนี้ก็ยิ่งเหมือนโดนทิ่มแทงใจท่านหญิงหนิงเซียนเค้นยิ้มเย็น ดูไม่ออกเลยว่าเด็กสาวอายุน้อยเช่นเจ้าจะรู้จักเหน็บแนมผู้อื่นด้วยแต่คิดดูก็ไม่แปลกอยู่กับมารดาที่มีอาชีพตัดหนังเท้าเช่นนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เรียนรู้อะไรต่ำๆมาบ้างไม่พูดถึงเรื่องอื่นแค่เรื่องยั่วผู้ชายก็ทำให้ผู้อื่นได้เปิดหูเปิดตาแล้ว คำพูดของท่านหญิงช่างน่าขันพูดถึงเรื่องยั่วยวนผู้ชายเพยเหิงจะเทียบกับท่านหญิงได้อย่างไรท่านหญิงไม่ได้หลงรักบิดาของข้าหรอกหรือเพื่อให้ได้ครอบครองท่านพ่อแม้แต่ศักดิ์ศรีของสตรีก็สามารถละทิ้งได้สุดท้ายทำไม่สำเร็จจึงถูกส่งไปแต่งงานไกลถึงหลิงหนาน พ่อยเหิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ช่างไม่ประมาทตนเอาเสียเลยอายุมากกว่าข้าแค่ปีสองปีใบหน้าก็ไม่สะครานชมเท่ามารดาของข้าอยากมีหน้าเอาตัวมาเสนอ ในใจท่านหญิงหนิงเซียนกำลังอัดแน่นด้วยความเครียดแค้นส่วนเพ่ยเหิงกลับอยู่ในช่วงเวลาที่มีหน้ามีตาคนที่กำลังผิดหวังเผชิญหน้ากับคนที่กำลังสมหวังในใจย่อมเต็มไปด้วยความริษยาแถมยังถูกอีกฝ่ายเสียสีเหน็บแนมเช่นนี้นางจึงรู้สึกเครียดแค้นจนแทบอกระเบิด นางหลีตาลงจ้องเพ่ยเหิงนิ่งนานก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เสี่ยวเพ่ยเหิงอย่าคิดว่าข้าไม่รู้เจ้าแอบยั่วยวนหานหยางอ๋องญาติผู้มีของข้าจนเป็นเหตุให้พี่เซียวต่อยเขาคิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นถือ จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ